ทักทายด้วยจ้า จับจ่ายซื้อของวันคริสต์มาสกันค่ะคุณ สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ มื้อนี้แม่เจสันความ
Mamma.
ครอบครัว มาจับจ่ายซื้อของวันคริสต์มาสกันค่ะ
Mamma.
ห้างใหญ่พี่น้องจ๋ามีทุกอย่างเลยจ้ะ จับจ่ายซื้อของ ฮะ เสื้อผ้าร้านนี้ถูกเด้อค่ะเด้อ ถูกจริงๆ ถ้าเอามาใส่เล่นโอเคค่ะ ใส่ทำงานโอเคค่ะ ใส่ช้อปปิ้งก็โอเคนะคะ
นี่
คุณ เบิ่งยีนพี่น้องจ๋า หลายคักหลายแน่ยีน โอ้ย นี่มันหาหยัง
This away.
<laughs> ไป ไปเลย พอแล้ว
You go. I have this. What they say, Selka. Mamma så på det den.
ปรากฏว่าได้แล้ว ไป จบในการซื้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้เป็นคลิปช้อปปิ้งเด้อพี่น้องจับจ่ายซื้อของวันคริสต์มาสซื้อกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ๋ยจากน้อยกะย่างหาซื้อกับข้าวอีกเด้อค่ะ ขา
And then vi ska gå hem, vi ska äta McDonalds.
Yes.
Okej.
ไปแล้วค่ะเด้อค่ะเด้อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คลิปสนุกสนานช้อปปิ้งกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ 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 เพิ่นหมาหน่อยแม่ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาช้อปปิ้งกับข้าวกับน้ำอีกกันเด้อค่ะเด้อ